เราได้แชมป์กลุ่มฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครบ สิบสอง ทีมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจากบอลเมื่อคืนนี้แข่งจบไปนะฮะออสเตรียเสมอบอสเนีย หนึ่งหนึ่ง เมื่อคืนนี้ออสเตรียได้ไปบอลโลกเป็นแชมป์กลุ่มนะเบลารุสเสมอกรีซ ศูนย์ศูนย์ ครับเบลเยียมถล่มลิกเทนสไตน์ เจ็ดศูนย์ ก็ยืนยันกันเป็นแชมป์กลุ่มสำหรับเบลเยียมบัลแกเรียชนะจอร์เจีย สองหนึ่ง โคโซโวเสมอสวิต หนึ่งหนึ่ง ยืนยันว่าสวิตเป็นแชมป์กลุ่มโคโซโวเป็นรองแชมป์นะฮะโรมาเนียชนะซานมาริโน เจ็ดหนึ่ง ได้เล่นเพย์ออฟนะครับสเปนเสมอตุรกี สองสอง ก็สเปนเป็นแชมป์กลุ่มไปตุรกีเป็นรองแชมป์นะ สวีเดนเสมอสโลวีเนีย หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วเวลส์ถล่มมาซิโดเนีย เจ็ดหนึ่ง เวลส์ก็ได้เล่นเพย์ออฟนะฮะคู่เอกนี่สกอตแลนด์ถล่มเดนมาร์กนะ สี่สอง นำก่อนจากแม็กโทมิเน่นะฮะ หนึ่งศูนย์ ฮอยลุนตีเสมอช่วงต้นครึ่งหลังนะแต่ว่าเป็นเหลือสิบตัวเดนมาร์กนะคริสเตนเซนนะโดนไล่ออกจากนั้นสกอตแลนด์นำ สองหนึ่ง ฮะจากลอเรนซ์แชงแลนด์นะนาทีที่ เจ็ดสิบแปดพาทริกดอกูมาตีเสมอให้เดนมาร์กด้วยฮะนาทีที่ แปดสิบเอ็ด แต่ว่าช่วงทดเจ็บฮะ เก้าสิบบวกสามฮะคีแลนเทนี่ทำประตู สามสอง และ เก้าสิบบวกแปดนะเคนนี่แม็กรีนนะทำประตู สี่สอง สกอตแลนด์เป็นแชมป์กลุ่มดื้อๆก็สรุปนะกลุ่ม A เนี่ยเยอรมันเป็นแชมป์สโลวาเกียเป็นรองแชมป์กลุ่ม B ฮะสวิตแชมป์โคโซโวรองแชมป์กลุ่ม C สกอตแลนด์แชมป์เดนมาร์กรองแชมป์กลุ่ม D Dog ฮะฝรั่งเศสแชมป์ยูเครนรองแชมป์กลุ่ม E ฮะสเปนแชมป์ตุรกีรองแชมป์กลุ่ม F โปรตุเกสแชมป์ไอร์แลนด์รองแชมป์นะฮะกลุ่ม G ฮอลแลนด์แชมป์โปแลนด์เป็นรองแชมป์กลุ่ม H อ่าออสเตรียแชมป์บอสเนียเป็นรองแชมป์กลุ่ม I ครับนอร์เวย์เป็นแชมป์นะฮะอิตาลีเป็นรองแชมป์กลุ่ม J เบลเยียมเป็นแชมป์เวลส์เป็นรองแชมป์กลุ่ม K ฮะอังกฤษเป็นแชมป์แอลเบเนียเป็นรองแชมป์และกลุ่ม L โครเอเชียแชมป์เช็กสาธารณรัฐเช็กนะฮะเป็นรองแชมป์รองแชมป์ทั้ง สิบสอง ทีมนะฮะมีแอลเบเนียบอสเนียเช็กเดนมาร์กอิตาลีโคโซโวโปแลนด์ไอร์แลนด์สโลวาเกียตุรกียูเครนและเวลส์จะได้เล่นเพย์ออฟนะ สิบสอง ทีมแล้วใช่ไหมฮะบวกกับอีก สี่ ทีมทางเส้นทางของยูฟ่าเนชั่นส์ลีกฮะมีโรมาเนียสวีเดนเนี่ยมีแต้มเดียวยังมันได้เล่นเพย์ออฟเนี่ยฮะดูฟีฟ่ามันทำเละเทะเลยฮะไอร์แลนด์เหนือและมาซิโดเนียก็จะได้เล่นก็สิบก็รวมเป็น สิบหก ทีมเดี๋ยวจะแบ่งเป็น สี่ กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีมนะฮะซึ่งเขามีวิธีแยกว่าใครจะอยู่โหลหนึ่ง สอง สาม สี่วุ่นวายหมดอ่ะอ่ะเขาเอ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 ารองแชมป์ทั้ง สิบสอง ทีมก็จะมาเรียงที่ หนึ่ง ถึงที่ สิบสอง นะฮะอ่ะแล้วก็ตัดออกก่อนแล้วเอาดูที่หนึ่งถึงแปดก่อนหนึ่งถึงแปดเนี่ยหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดก็จะไปอยู่หม้อหนึ่งโหลหนึ่งนะฮะสอง สี่ หก แปดก็จะไปอยู่โหลสองอ่ะเราได้โหลหนึ่งโหลสองละทีนี้โหลสามโหลสี่ก็จะเอาอันดับเก้าถึงสิบสองที่เป็นรองแชมป์เนี่ยมารวมกับเนชั่นส์ลีกสี่ทีมอ่ะโรมาเนียสวีเดนไอร์แลนด์เหนือมาซิโดเนียก็จะเป็นแปดทีมใช่ไหมฮะก็จะทำแยกเป็นหม้อสามหม้อสี่อ่ะโหลสามโหลสี่ฮะโดยหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดจากทั้งหมดแปดกลุ่มนี้ไปอยู่โหลสามอ่ะสอง สี่ หก แปดก็มาอยู่โหลสี่ดูมันแม่งทำวุ่นวายไหมอืม แล้วทีนี้ สี่ กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม เขาจะเอาอีกแค่ สี่ ทีม ก็คือทุกทีมต้องเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้นะฮะ ใน สี่ ทีมนี้ต้องเอาอีก สี่ ทีมอ่ะต้องเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้เพื่อจะเป็นอ่าสี่ทีมสุดท้ายที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกลางปีหน้านะฮะที่สหรัฐแคนาดาและเม็กซิโก แล้วเตะนะเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะฮะเล่นรอบรองแล้วรอบชิงเลย รอบรองเนี่ยจะเตะคืนวันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม รอบชิงเนี่ยจะเตะคืนวันจันทร์ที่ สามสิบ มีนาคมก็ต้องรออีก สามสี่ เดือน สี่ห้า เดือนเลยนะอ่าสี่เดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวอย่างไรก็ตามคืนนี้เราจะรอดูการจับสลากว่าเขาจะแบ่ง สี่ กลุ่มนี้ยังไงนะฮะเราจะทราบเส้นทางแล้วใครจะเจอใคร อิตาลีจะอยู่ในกลุ่มโหดหรือเปล่านะฮะเดนมาร์กเนี้ยก็น้าแมวเก็บมาฝากกัน ส่วนฟุตบอลในวันนี้ก็จะเบาลงเช่นเคยฮะวันพุธก่อนพฤหัสจะเบาเดี๋ยววันศุกร์กลับสู่ภาวะปกตินะวันนี้น้าแมวเลือกมาที่บราซิลซีรีเอนะครับวิตอเรียครับไปเยือนพาเมรัสน้าแมวฟันธงว่าวิตอเรียแพ้ไม่ถึงสองลูกฮะฟลาเมงโก้ครับจะบุกชนะฟูมิเนเซ่และอีกคู่หนึ่งครับวัสโกดากามาไปเยือนจะไม่แพ้เกรมิโอครับผม